เพจดังเผยภาพแพทควงหนุ่มหล่อลอยกระทง เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยและแซ่บมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับแพทณปภา คุณแม่คนสวยของลูกชายน้องเลสซิ่ง แล้วก็อย่างที่แฟนๆรู้กันดีว่าแพทนั้นก็โสดมาสักพักแล้วแถมยังมักจะมีข่าวกับหนุ่มๆในวงการอยู่บ่อยๆ อย่างตอนนี้ที่หลายคนกำลังจับตามองกันอย่างมากเลยทีเดียวก็คือ ความสัมพันธ์ของแพทกับนักร้องหนุ่มปออรรณพ เพราะว่าฝ่ายชายนั้นถึงขนาดที่ว่ายอมรับกับสื่อตรงๆเลยว่าแพทนั้นคือสาวในสเปคเลย แล้วล่าสุดแพทกับปอยังควงกันไปออกรายการด้วยกันอีกด้วย แต่ก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นจะเป็นได้แค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้นค่ะเพราะว่าล่าสุด สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ เมื่อคืนที่ผ่านมา ที่เป็นวันลอยกระทงนั้น แพทได้มีการควงหนุ่มหล่อไปลอยกระทงด้วยนั่นเอง ซึ่งก็ไม่ใช่ปอด้วยค่ะ ที่สำคัญทั้งคู่นั้นดูสนิทสนมกันอย่างมากเลยทีเดียว มีความมุ้งมิ้งออกมาให้ได้ชมกันด้วย โดยก่อนที่จะไปดินเนอร์หรูฉลองวันสงกรานต์นั้น แพทก็ยังอวดภาพของตัวเองที่แต่งตัวสวยพร้อมดินเนอร์ พร้อมกับเขียนแคปชั่นหวานๆเอาไว้ว่าพร้อมลอยกระทงแล้วจ้า แฮชแท็กอยากลอยกระทงกับเธอซึ่งภาพดังกล่าวนั้นทางเพจดังอย่างมนุษย์ตุ๊ดเป็นฝ่ายออกมาโพสต์พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่ายังไงไหนเล่าไหนใครบอกว่าเฮียปออรรณพหนูเริ่มงงหรือตัวจริงของแม่แพทคือคนนี้เป็นนายตำรวจเท่ๆคนนี้หรือเปล่านะนอกจากนี้ยังมีภาพที่หนุ่มหล่อคนดังกล่าวนั้นถ่ายรูปกับน้องเลสซิ่งซึ่งก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้นจะสนิทสนมกันมากเลยทีเดียวค่ะจะว่าไปเปอร์เซ็นต์ว่าที่หวานใจของแพทจะเป็นหนุ่มคนนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้แพทพาน้องเลสซิ่งไปออกรายการด้วยกันนั้นมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทางพิธีกรถามแพทเกี่ยวกับเรื่องความรักซึ่งแพทก็ตอบมาว่าดีค่ะหัวใจดีจากนั้นทางน้องเลสซิ่งก็หลุดพูดออกมาว่าพี่ตำรวจทำเอาแพทนั้นรีบปิดปากลูกชายใหญ่เลยเอาเป็นว่าหนุ่มหล่อคนนี้จะใช่หวานใจตัวจริงของแพทหรือเปล่านั้นคงจะต้องรอเจ้าตัวมาตอบเองแล้วล่ะค่ะ